สวัสดีค่ะทุกคนนะคะ คลิปนี้นะคะก็จะพาไปรับของฟรีนะคะทุกคน เป็นเสื้อยืดสีเขียวนะคะทุกคนแจกทั้งหมด 1,950 ชิ้นเลยนะคะ ให้ทุกคนเข้าแมปนี้มาได้เลยค่ะ เดี๋ยวเราจะทิ้งลิงก์แมปไว้ใต้คลิปนี้เลย เมื่อทุกคนเข้ามาแล้วใช่ไหมคะ ให้ทุกคนกดคำว่าเล่นได้เลย เป็นการสตาร์ทเกมนั่นเอง เมื่อเข้ามาแล้วใช่ไหมคะ ให้ทุกคนกดดู UGC ได้เลยนะ ที่จะเป็นรูปเสื้อยืดสีเขียว เมื่อกดมาแล้วนะคะทุกคน วิธีการเล่นก็คือทุกคนต้องติด top 150 วิธีการติด top 150 คือทุกคนต้องมาเล่นมินิเกมตรงนี้ แล้วก็กดเล่นได้เลย มินิเกมของเขาก็คือ เราต้องพาน้องโดรนนะคะทุกคนให้ออกไปตรงประตูอีกฝั่งหนึ่ง ให้กดตามเราได้เลยค่ะ กดแบบนี้เลยนะ ขออนุญาตเร่งความเร็วนะคะ ทุกคนน่าจะรู้อยู่แล้วนะคะว่าเล่นยังไง เราจะไม่สอนเพิ่มนะคะ เมื่อทุกคนผ่านด่านแรกแล้วใช่ไหมคะ ด่านที่2นะคะทุกคนก็จะเป็นด่านที่มีหัวใจ ทุกคนต้องเก็บหัวใจอันนี้นะคะ เพื่อไปเป็นคะแนนในการติด top 150 นั่นเอง ถ้าติด top ทุกคนก็สามารถรับของฟรีได้เลยค่ะ